ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาก็กลับมาพบพี่พ้อน้องอีกคือเก่า กับเรื่องราวเรื่องเล่า ประวัติความเป็นมา ของชุมชนในแถบถิ่นดินอีสาน ตั้งแต่มีการตั้งบ้าน จนกระทั่งมีความเจริญรุ่งเรือง ได้รับยกฐานะ จากหมู่บ้านธรรมดาขึ้นมาเป็นตำบล อำเภอจังหวัด ตลอดจนหมู่บ้านเก่าแก่ต่างๆหรือชุมชนเศรษฐกิจใหม่ ที่กำลังมีการพัฒนายกระดับความเป็นอยู่สู่ชุมชนตลาด หากว่าใบบุญได้ไปเห็นไปพ้อกะสิเลาะส่อเลาะถามสืบค้นข้อมูล สถานที่นั้นๆเอามาบอกมาเล่า มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ส่วนในการนำเสนอข้อมูลก็ย่อมสิมีผิดพลาดคลาดเคลื่อนอยู่แน่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่ ตลอดจนนักปราชญ์ผู้ฮู้ไว้หม่องนี้นำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ขอนแก่นก็ถือเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่อันดับที่ห้าของภาคอีสานเฮา อาณาเขตด้านทิศเหนือติดกับจังหวัดเลย หนองบัวลำภูแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดอุดรธานี ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับท้องที่ของ มหาสารคามแล้วก็เขตของจังหวัดกาฬสินธุ์ ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับพื้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ท้องที่ของจังหวัดนครราชสีมา ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตของจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ แม้ว่าขอนแก่นสิก่อร่างสร้างเมืองมายังบ่ทันโดนจักเท่าใด คือราวๆประมาณร้อยกว่าปี แต่ในอดีตยุคก่อนประวัติศาสตร์ในอาณาเขตพื้นที่ ของเขตจังหวัดขอนแก่นก็เคยเป็นที่ตั้งชุมชนมาก่อน ซึ่งก็ได้ปรากฏหลักฐานอยู่ที่แหล่งโบราณคดี ทางบ้านโนนนกท่า ในเขตอำเภอภูเวียง จากประวัติศาสตร์พื้นที่แถบบริเวณนี้ก็ยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆกระจัดกระจายกันอยู่ตามพื้นที่ราบสูง ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ขณะนั้นทางเมืองเวียงจันทน์ได้เกิดเหตุพิพาทชิงเมืองกันขึ้น เจ้าเมืององค์เก่าถูกโค่นเหตุให้เชื้อพระวงศ์ต่างหลบหนี กลุ่มของเจ้าพระวอพระตาหนีข้ามแม่น้ำโขง มาสร้างเมืองใหม่ อยู่ที่บริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูในปัจจุบัน เอิ้นนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน แต่ขณะนั้นก็ยังคงถูกลุกล่านจากเจ้านครเวียงจันทน์องค์ใหม่อยู่บ่เศร้า ในที่สุดก็ได้เกิดการรบรา จนเหตุให้พระตานี่ต้องเสียชีวิตในสนามรบ พะวอจึงได้พาไพร่พลอพยพหนี มาตั้งบ้านเมืองอยู่แถวบ้านดอนบดแดง จังหวัดอุบล แต่กระนั้นกองทัพจากเวียงจันทน์ก็ยังตามราวีอยู่อีกบ่เศร้า กระทั่งได้จับเจ้าพระวอประหารชีวิตลงได้ สมัยนั้นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงถือว่าฝ่ายเจ้าพระวอเป็นข้าขอบขันธสีมาของไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าพญามหากษัตริย์ศึกกับเจ้าพญาสุรสี ยกทัพขึ้นไปตีเวียงจันทน์จนแตกพ่าย จากนั้นก็ได้ยกทัพกลับมายังกรุงเทพมหานคร พร้อมกับได้อัญเชิญพระแก้วมรกต พระพุทธปฏิมากรกับพระบางกลับมาถวายแด่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ในการศึกครั้งนั้นมีเจ้าบุโฮมกับพญาเมืองแพนสองพี่น้อง ซึ่งเป็นโอรสของเจ้าแสนปทุม ได้ขันอาสาร่วมรบนำ เมื่อเสร็จศึกจากเวียงจันทน์ก็ได้ยกกองทัพจากบ้านเพียปู เขตแขวงเมืองทุรคม ข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งถิ่นฐานยังฝั่งไทย โดยเจ้าแก้วบุโฮมได้อพยพเข้ามาตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่บ้านโพชัย พญาเมืองแพนอพยพเข้ามาตั้งบ้านเฮือนอยู่แถวบ้านชีโลด คุ้มไผ่พ้นคนละห้าร้อยคน ขึ้นกับเมืองธงหรือว่าเมืองศรีภูมิในยุคนั้นสมัยนั้น ต่อมาอีกราวๆเก้าปีในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เพียเมืองแพนก็ได้พาราษฎรละกะไผ่พ้นประมาณสามร้อยสามสิบคน ขอแยกโตออกจากเมืองสุวรรณภูมิไปตั้งบ้านเฮือนอยู่ที่ฝั่งบึงบอนดอนกระย่อม แล้วยกขึ้นเป็นเมืองเพีย ปัจจุบันก็คือบ้านเมืองเพียอยู่ในเขตอำเภอบ้านไผ่ บึงบอนดอนกะย่อมในปัจจุบันกะตื้นเขินเป็นที่ไร่ที่นาไปหมดแล้วแต่ก็ยังปรากฏเป็นรูปของบึงอยู่มีต้นบอนขึ้นอยู่เต็มมากมายล่ะครับในท้องที่ของตำบลเมืองเพียในเขตของอำเภอบ้านไผ่ จากนั้นต่อมาเพียเมืองแพนก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เป็นพระนครศรีบริลักษ์ เจ้าเมืองขอนแก่น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ได้มีการย้ายเมืองขอนแก่นไปตั้งอยู่ที่บ้านหนองเหล็ก ซึ่งอยู่ในเขตของตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบัน โดยได้ขอขึ้นตรงกับกรุงเทพมหานคร คือขอทรงสวยต่อกรุงเทพโดยตรงบ่ผ่านเมืองสุวรรณภูมิ เพราะให้เหตุผลว่าบ้านดอนกระย่อมเมืองเพียอยู่ใกล้กับแขวงเมืองนครราชสีมา แต่ในความเป็นจริงแล้วเข้าใจว่าเจ้าเมืองในขณะนั้น อยากแยกโตออกมาเป็นอิสระคืออยากจะแยกโตออกมาเป็นเมืองอีกต่างหากนั่นแหละครับ การย้ายเมืองในครั้งนั้นได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ท้าวคำบุง ลูกชายเจ้าบุโฮมเป็นพระนครศรีบริลักษ์เจ้าเมืองขอนแก่น ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสองได้มีการย้ายเมืองจากบ้านหนองเหล็ก ไปตั้งอยู่ที่บ้านดอนพันศาสตร์ซึ่งกะอยู่ในเขตตำบลแพงอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามพระนครศรีบริลักษ์คำบง เพิ่นได้ถึงแก่อนิจกรรม จังได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าราชบุตรหรือว่าท้าวคำยวงน้องชายของพระนครศรีบริลักษ์คำบงซึ่งเพิ่นเป็นผู้มีความดีความชอบในการไปราชการสงครามขับไล่กองทัพพม่าออกไปจากเมืองเชียงใหม่ในขณะนั้นได้ขึ้นเป็นพระนครศรีบริลักษ์บรมราชภักดีศรีสุภสุนทรเจ้าเมืองขอนแก่นคนต่อมา จากนั้นในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว ช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เมืองขอนแก่นก็ได้ย้ายจากบ้านดอนพันศาสตร์ ไปตั้งอยู่ที่ ริมฝั่งบึงพลับโนนทอง คือบริเวณบ้านเมืองเก่าตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่นในปัจจุบัน สาเหตุที่ย้ายเมืองในขณะนั้นเว้ากันว่าได้มีการแก่งแย่งราษฎรไพร่พลคือแบ่งเมืองกันขึ้น ตลอดถึงเกิดมีร่างลาย แผ่นดินแยก ที่บริเวณถนนกลางเมือง แล้วก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บผู้คนล้มป่วยเป็นอันมาก จึงถือว่าที่ตรงนั้นบ่เหมาะแก่การตั้งบ้านเฮือน เพราะเป็นสถานที่อัปมงคลบ่สมควรที่สิตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยอีกต่อไป ก็จึงได้พากันย้ายเมืองอีกครั้งหนึ่งจากบึงพลับโนนทองไปตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกคือบริเวณบ้านโนนทัน ในปีพ.ศ. สองพันสาม ร้อยเก้าสิบแปด พระนครศรีบริลักษ์คำยวง เพิ่นก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมลง ก็ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ท้าวอินทิวงศ์ ลูกชายคนเล็กของพญา นครศรีบริรักษ์เจ้าเมืองขอนแก่น ขึ้นเป็นเจ้าเมืองคนต่อมาเพราะว่าเป็นผู้มีวิชาความรู้ดีกว่าพี่ชายคนอื่นๆแล้วก็ได้รับพระราชทาน บรรดาศักดิ์เป็นพญา ในราชทินานามเดิมตามผู้เป็นพ่อสืบต่อมาจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ด ท้าวอินทิวงศ์เจ้าเมืองขอนแก่นก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมลงอีก แล้วก็ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้าให้ท้าวคำบุง พี่ชายซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งอุปหาสขึ้นเป็นเจ้าเมืองขอนแก่นสืบจากน้องชายต่อมา ได้อีกสามปีครับพี่น้องเพราะความชราภาพ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ท้าวอุ ซึ่งเป็นหลานท้าวอินทิวงศ์ขึ้นเป็นเจ้าเมืองขอนแก่นแล้วก็ได้ย้ายเมืองขอนแก่นจากบ้านโนนทันกลับไปตั้งอยู่ที่บ้านเมืองเก่าหรือว่าบ้านโนนทองอีกตามเดิม พอถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสามก็ได้ย้ายเมืองขอนแก่น จากบ้านเมืองเก่าไปตั้งอยู่ที่บ้านดอนโบม แล้วก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ท้าวอุ เจ้าเมืองขอนแก่นในขณะนั้นเป็นพระนครศรีบริลักษ์ ให้ท้าวหนูหลา ลูกชายคนเล็กของท้าวอินทิวงศ์ เป็นปลัดเมืองขอนแก่น ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหัวเมืองใหม่ โดยเปลี่ยนบริเวณหัวเมืองลาวฝ่ายเหนือให้เป็นหัวเมืองลาวพ่วน ดังนั้นเมืองขอนแก่นจึงอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองอุดรธานีหรือว่ามณฑลอุดร โดยมีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเป็นผู้ปกครองมณฑล ในสมัยนั้นได้มีสายโทรเลข ทำการก่อสร้างหรือว่าเดินมาจากทางเมืองนครราชสีมา ผ่านเมืองชนบทเข้าเขตเมืองขอนแก่นข้ามลำน้ำซี่ที่ท่าหมักท่านตรงไปท่าพระบั่นทม โดยบ่เข้าเมืองขอนแก่นและข้ามเขตลำน้ำพองสอดใส่บ้านหมักแข้งเมืองอุดร กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมทรงดำริว่าที่ว่าการเมืองขอนแก่นตั้งอยู่ที่บ้านดอนบมบ่สะดวกแก่การทำราชการ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าย้ายเมืองขอนแก่นไปตั้งอยู่ที่บ้านทมในปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า แล้วก็เปลี่ยนนามตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมือง แล้วได้แต่งตั้งชื่อเมืองว่า เมืองขอนแก่นจนถึงปัจจุบัน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ท้าวหนูหลาปลัดเมืองขอนแก่น เป็นพระพิทักษ์สารนิคม ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ได้ย้ายเมืองขอนแก่นจากบ้านทมกลับไปตั้งอยู่ที่บ้านเมืองเก่าตามเดิม โดยตั้งศาลากลางขึ้น ที่ริมบึงเมืองเก่า ทางด้านเหนือ หน้าสถานีโทรทัศน์ในปัจจุบัน ด้วยเหตุผลที่ว่าบ้านทมนั่นกันดารน้ำในฤดูแล้ง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ทางราชการได้เกณฑ์แรงงานราษฎรที่เคยหลงผิดไปเชื่อผีบาปผีบุญทางเขตแขวงเมืองอุบลราชธานี ให้พากันมาซอยสร้างทำนบกั้นน้ำเป็นถนนรอบบึงเมืองเก่าเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง เพราะว่าบึงแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำสำคัญของชาวเมืองขอนแก่น ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด พระนครบริลักษ์ได้กราบถวายบังคมลาออกจากราชการเพราะว่าชราภาพ จากนั้นกะได้มีพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เลื่อนตำแหน่งพระพิทักษ์สารนิคมหนูหลาสุนทรพิทักษ์ ปลัดเมืองขอนแก่นขึ้นเป็นเจ้าเมืองและกะในปีนี้เองครับก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเปลี่ยนนามตำแหน่งข้าหลวงประจำเมืองขอนแก่น เป็นข้าหลวงประจำบริเวณภาชี ส่วนเมืองต่างๆที่ขึ้นตอนนั้นก็ให้เปลี่ยนเป็นอำเภอ ผู้เป็นเจ้าเมืองนั้นๆก็ให้เปลี่ยนเป็นนายอำเภอ ตำแหน่งอุปหาสก็ให้เปลี่ยนเป็นปลัดอำเภอ แต่ก็ยังขึ้นตรงต่อเมืองอุดรหรือว่ามณฑลอุดร ต่อมาวันที่สิบเก้าพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้า ยกเลิกระบบมณฑลในประเทศ ให้เปลี่ยนคำว่าเมืองมาเป็นจังหวัดแทน ตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองจังกลายมาเป็นตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด ศาลาว่าการเมืองก็เปลี่ยนมาเป็นศาลากลางจังหวัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขอนแก่นจังได้ถือกำเนิดเกิดเป็นเมืองมาจนฮอดมื้อนี้ ส่วนที่ไปที่มาของชื่อบ้านนามเมือง โบราณกล่าวเล่าขานสืบต่อกันมาว่าก่อนที่เพียเมืองแพนสิอพยพไพร่พลมาตั้งบ้านตั้งเมืองขึ้นนั้นบริเวณบ้านขามหรือว่าตำบลบ้านขามซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอน้ำพองในปัจจุบัน ได้ปรากฏตอบักขามขนาดใหญ่ที่ตายแล้วหลายปีแต่กลับมีใบงอกงามเกิดขึ้นใหม่อีก หากว่าผู้ใดไปกระทำกำเกินเฮ็ดสิ่งบ่ดี ดูถูกดูหมิ่น บ่ให้ความเคารพยำเกรงก็สิมีอันเป็นไปในทันทีทันใด เป็นที่ประหลาดใจและก็เป็นที่มหัศจรรย์ยิ่งนัก ดังนั้น บรรดาพี่น้องชาวบ้านชาวเมืองในแถบทินนั้นก็จึงได้พร้อมใจกัน ก่อเจดีย์ครอบตอบักขามเอาไว้เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไปพร้อมทั้งได้บรรจุพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเก้าบทเข้าไปไว้ในเจดีย์เจดีย์ที่สร้างในครั้งแรกก็เป็นรูปทรงปราง หลังจากได้ทำการบูรณะใหม่จึงได้เปลี่ยนรูปทรงเจดีย์มาเป็นดังเช่นที่ปรากฏในปัจจุบันแล้วก็ได้มีนามชื่อว่าพระธาตุขามแก่น ถือว่าเป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวเมืองขอนแก่นซึ่งสิมีการบวงสรวงสักการะบูชากันในช่วง วันเพ็ญเดือนหกของทุกปี ส่วนทางด้านทิศตะวันตกของเจดีย์พระธาตุขามแก่นกับมีซากโบราณวัตถุที่ปรักหักพัง ปรากฏอยู่ ซึ่งก็อยู่ห่างจากเจดีย์ราวสิบห้าเซน เอิ่นว่าอยู่คนละฝากธงของหมู่บ้าน ก็แสดงให้เห็นว่าบริเวณแถบนี้น่าสิเป็นที่ตั้งของเมืองมาแต่ก่อนแต่ถูกทิ่มห้างไปโดนแล้ว ดังนั้น เพิ่นก็จังได้ถือเอานิมิตนี้มาตั้งเป็นชื่อบ้านนามเมืองว่าขามแก่น ต่อมากะเพี้ยนจากคำกลายมาเป็นเมืองขอนแก่นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ล่ะครับ ในเขตการปกครองของจังหวัดขอนแก่นก็มีอยู่นำกันยี่สิบหกอำเภอครับ คืออำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอบ้านฝางอำเภอพะยืนอำเภอหนองเรืออำเภอชุมแพ อำเภอสีชมพูอำเภอน้ำพอง อำเภออุบลรัตน์อำเภอแว้งน้อยอำเภอหนองสองห้อง อำเภอภูเวียง อำเภอมัญจาคีรีอำเภอชนบทอำเภอเขาสวนกวางอำเภอภูผาม่าน อำเภอซ้ำสูงอำเภอกระนวนอำเภอบ้านไผ่ อำเภอเปือยน้อยอำเภอพ้นอำเภอแว้งใหญ่อำเภอโคกโพชัย อำเภอหนองนาคำ อำเภอบ้านแหกอำเภอโนนศิลาแล้วก็อำเภอเวียงเก่า พระธาตุขามแก่นเสียงแค้นดอกคูณ ศูนย์ร่วมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยไทยโอลิมปิก ครับได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของจังหวัดขอนแก่น มาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องแล้วก็สิได้ อำลาพาจากครับไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ